นสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายสำหรับวันนี้ตรงกับวันที่27สิงหาคม2527วันนี้เป็นวันบันทึกเสียงความจริงวันนี้ก็ยังป่วยไข้ไม่สบายมากนอกจากเป็นโรคทางท้องแล้วก็ยังมีโรคไข้หวัดเข้ามาเล่นสงงงอมยม ต่ได้ว่าพอมีแรงบ้างเล็กน้อยที่ต้องมาพูดก็เพราะว่ามีเรื่องควรจะพูดเพื่อความเข้าใจถูกของบรรดาท่านพุทธบริษัทต,ตอนนี้เป็นเล่มที่สองเริ่มต้นเมื่อจบเล่มที่หนึ่งตอนนั้นได้พูดถึงฐานะของวัดบานงโคและบรรดาญาโยมพุทธบริษัทที่วัดบานงโค ว่าท่านเป็นคนคนสมัยนั้นไม่คนสมัยเป็นคนไม่รู้ง่ายในก็หมายความว่าจะมาป่วยมาทั้งสองปีต้องอย,อยู่โรงพยาบาลท่านก็ตอบว่าไม่รู้ต่อมามาพักฟื้นที่วัชินโนรถอีกหนึ่งปีท่านก็บอกว่าท่านไม่รู้ แล้วต่อมาใช้เวลาทั้งหมด27ปีปีพศสองพันห้ารอยยี่สบางคนเพิ่งจะรู้ว่าตามายังมีชีวิตอยู่แต่ว่าทั้งนี้ก็ไม่ใช่โทษใครบรรดาญาติโยมพุทธบริสัทวเป็นเรื่องกฎของกรรมแต่ว่าท่านฟังแล้วขอได้โปรดทราบว่าตามาพูดมาถอยหลังไป ยี 20, ่สิบเจ็ดหรือถึงสามสิบปีไม่ใช่ชาวบานโคในสมัยปัจจุบนันชาวบานโคในสมัยปัจจุบนันนี้เป็นชั้นลูกชั้นหลานไปนแล้วสำหรับท่านในสมัยนั้นต่างคนก็ต่างตายกันไปอ้าถามว่าตะมาได้ทำผิดคิดร้าอยอะไรเพิ่มมากหรือคนชาวบานโคทั้งหมดจึงไม่สนใจ ความจริงไม่ใช่ไม่สนใจคนบางนงควเวลานั้นตกอยู่เป็นคนสองกลุ่มกลุ่มหนึ่งสนับสนุนวัดแต่อีกกลุ่มหนึ่งเบียดเปลียนวัดคำว่าเบียดเปบียนวัดจะหมายถึงว่าวัดต้องอยู่ภายใต้อำนาจใครจะเป็นเจ้าไหวก็ตาม จะต้องอยู่ในฐานะเป็นใตน้อำนาจของท่านผู้มีอิทธิพลในสมัยนั้นจึงจะอยู่เป็นสุขแต่ว่าพอสมัยีอาตมาไปเป็นเจ้าวาดก็ท่านหลไหก็ทราบอยู่แล้วว่าถ้าอะไรถ้าผิดธรรมิวินัยอายตามาก็ยอมไม่ได้เรื่องที่จะสะดุดใจนันันคือเกิึงกับการบริการเป็นศัตรู ก็มีอยู่เฉพาะเรื่องเดียวคือเรื่องเงินเรื่องเงินนี่ว่าจะมาเข้าไปรับตำแหน่งเจ้าวาดใหม่ๆตรวจสอบบัญชีที่หลวงพ่อปานสมบันทึกไว้ท่านเขียนไว้ได้ลายมือของท่านเองว่าเงินฝากคนนั้นไว้เท่านั้นฝากคนนี้ไว้เท่านี้อาตมาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันื่อเวลาการผ่านมาตั้งหลายปี เงินจำนวนนั้นจะมีหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบจึงได้เชิญท่านเจาของที่เจาของชื่อที่หลวาปานเขียนชื่อไว้ว่าฝากเงินไว้ถามท่านท่านก็ยอมรับว่าเป็นความจริงถามเร่องยอดเงินตามจำนวน,นีลว่าปานเขียนท่านก็บอกว่ามีจริงแต่คำว่ามีบรรดาญาโยมพุทธบรติษัทต้องคิดเหมือนกัน เวลาการผ่านมาหลายปีเนี่ยถ้าเป็นต้นไม้มันก็ผิดดอกออกผลถ้าจะมาก็มาได้คิดอย่างนั้นก็ถามว่านาะถ้าจะมาจะนำมาก่อสร้างนาจะเห็นชอบด้วยไหมท่านคนนั้นก็บอกว่าเห็นชอบด้วยถามว่าไม่เดือดร้อนหรือเขาบอกไม่เดือดร้อน <c oughs> ซึ่งบอกท่านว่าถ้าต้องการจะแจ้งให้ทราบก่อนลูกหน้าเจ็ดวัน อาจจะมาก็เริ่มทำการก่อสร้างแต่ท่านบุญนั้นท่านก็ดีท่านมีจริยาเรียบร้อยเป็นคนมีจริยานิ่มนวลมากก็ไม่เห็นมีอะไรแจ้งไปทีไรท่านก็นำมาให้ทุกทีหน้าการที่แสดงออกต่อการรังเกียจที่การโกรธก็ไม่มีแต่ก็ต่อมามีเรื่องแปลกอยู่จุดหนึ่ง นั่นก็คือไม่ใช่ตัวท่านเองเป็นคนอื่นที่อยู่ข้างเคียงแสดงความโกรธแค้นถึงกับไปพูดว่าไอ้หมานี่มันสำคัญมากเอาไว้ไม่ได้ถ้าเจอหน้าจะต้องยิงบ้างเจอหน้าจะต้องฟันบ้างสนทางจะต้องฆ่าเสียบ้างจึงกระทั่งคนที่รับฟังทนไม่ไหว <c oughs> ก็มีคนกลุ่มหนึ่ง ไม่แจ้งให้ทราบว่าคนพู้นั้นไปพูดอะไรที่ไหนแล้วก็แสดงการโกรธเคืองยังได้บอกเขาว่าพี่เะน้าก็ตามอย่าเพิ่งโกรธเขาเลยเขาอาจจะพูดด้วยความเมาก็ได้ถามว่าที่ก็ปลารบเรื่องนั้นประเภทอะไรเป็นอีกเขาบอกเงินเนี่ยอยู่มาตั้งสิบปียี่สิบปีแล้วฟันฝากไป แล้วเจว้าวาดก็ผ่านมาสององค์คือหลวงพ่อเล็กกับท้าอาจารย์เจอก็ไม่มีพระองค์ไหนที่มาขอเงินเอาไปทําการก่อสร้างไม่ขอเบิกเงินเขาก็เก็บเขาเล่าสาเขาไว้แต่ว่าเจ้าหมานี่มาเป็นเจ้าวาดหน่อยเดียวมันเบิกทําให้สร้างความเดือดร้อนใจความจริงเสียงนี้นะ เมื่อฟังกันไปจริงๆแล้วก็ไม่เห็เสียงคนที่รับเก็บเงินเป็นเสียงคนอื่นนี่เป็นจุดสะดุดจุดหนึ่งเตีต้ยธรมาขอเบิกเงินของวัดจงเก็บไปนานแล้วเอามาใช้ใจ่ายน่นในการก่อสร้างแต่ว่าท่านผู้เก็บรักษารไม่โกรธแต่คนอื่นที่มีสภาพใกล้เคียงกับโกรธนี่จุดหนึ่งที่คนกลุ่มหนึ่งที่เกียดเดตี้มา แล้วก็จุดที่สองเรื่องการเงินเหมือนกันหลังจากงานนมันสการปัดถ้าตอนนั้นอาตมาเข้าไปรับงานเงินของสองฆ์นี่นอกจากที่หลวงพ่อปานบอกว่าฝากเขาไว้หลายสิบปีมันอาจจะเกินสิบปีแล้วไม่มีตัวเงินอยู่เลยอันนี้ต่อมาก็คิดว่าทำยังไงวัดจึงจะมีเงิน ไปตรวจบัญชีงานประจำปีเห็นกำไรสุทธิสองร้อยบาททั้งนี้ก็หม,ม,มายความว่าทายกหรือกรกรมการวัดจะโกงเพราะว่าเวลานั้นเวลาจัดงานจริงๆคนร้องแรงเต็มทีคนไม่มีมาในงานมาสก,การซึ่งปิดกับสมัยนี่ว่าปาั่นอยู่มีชินิอยู่มากพระาะทำไมก็ตำไปิว่าเราจะประก,กาศ เกียรติคนเคารพปานคนเคยเคารพบนถือมามากแต่ได้ว่าเวลานี้คนลืมนุ่พบานไปียแล้วพระวัดมาประกาศให้ทราบยิงหาทางจะนําเรือออกไปประกาศงานวัดแจ้งคือเข้าเขตเข้าสายสุพรรณบุรีเพราะว่าในสมัยนี้พคาปานมีชีวิตอยู่ทุกคนสุพรรณบุรีเคารพบนถือพุ่พบานมาก แต่ก็มันนอนนึกว่าค่าเรือเขาเขานี่เขาให้เช่าเดือนละพันห้าร้อยบาทเดือนละพันห้าร้อยบาทไดต้องออกค่าน้ำมันเองนะเท่าค่าเช่าเรือเครื่องขยายเสียงก็ไม่มีต้องเช่าเครื่องขยายเสียงอีกเดือนละพันบาทสมัยนั้นเงินค่าเงินแพงมากถ้าเราเดินทางไปแบบนี้ถ้ามีไรายได้ต่ำกว่าวันละร้อยบาท <c oughs> ก็หมายถึงว่า ต้องเป็นหนี้แล้วก็ต้องเป็นหนี้อย่างชีิดไม่มีอะไรชําระเขาด้วย <c oughs> ทางนี้ก็อะไรก็เพราะว่าสตังของวัดไม่มีเลยอาจจะมาก็เป็นคนไม่มีสตังไม่เก็บสตังกับเขาเป็นนักเทศก็จริงแหละแต่ถืวว่าไม่ได้สะสมเงินทองไว้วันนี้เสียงรแรลมเอมไมมากโปรดทราบภาษีหาเยาผันคอมาก <c oughs> ก็มานั่งนอนคิดว่าท่านยังไงแล้กวก็ท่านผู้เก็บรักษาเงินนี่แหละที่จะมาต้องชมท่านท่านเป็นคนดีจริงๆมีเจยานิมนวนท่านมาก็ปรกษากันว่าจะทำยังไงในเมื่อต้นทุนมันไม่มีค่าใช้จ่ายอย่างน้อยต้องถึงวันละร้อยบาทแต่จริงๆแล้วนะวันละร้อยบาทมันก็ไม่พอ น้ำมันเครื่องยนต์ั้งสองเครื่องคนที่ไปในเรือก็ต้องต้องจ่ายสตังค์แล้วค่าอาหารการบริโภคก็ต้องกินทุกอย่างก็เป็นเงินหมดท่านคนนี้ท่านก็ดีท่านบอกว่าก็ลองดูครับผมคิดว่าอย่างน้อยๆมันก็ต้องมีทนกันบ้างเขาคงให้บ้างก็บอกกับท่านว่าไฟคราวนี้ไม่ได้ไปหวังหางเงิน ต้องการอย่างเดียวคือประกาศเกียรติคุณพระบานให้บรรดายอดโจมทราบเพราะเวลานี้ท่านลืมกันซะแล้ว่านก็บอกเอาได้ก็ไปเรื่องน้าแปลกจุดหนึ่งนั่นก็คือนอนกลางคืนภาวนาอยู่ตอนดึกประมาณตีสองเศษเศษได้ยินเสียงคนพูดจะเป็นเสียงผู้หญิงก็ไม่ใช่จะเป็นเสียงเด็กก็ไม่ใช่เสียงก้ามกึ่งกัน มันนั่งพูดข้างหลังว่าไปได้ไปได้ช่วยกันช่วยกันฉันจะช่วยก็ไป่รู้ว่าตัดสินใจไปตามเสียงนั้นจะตามคําแนะนาของท่านบุพเคือท่านบุรษาเงินที่ก็แนะนําว่าควรจะไปเพราะวัดเราโทรมเต็มทีที่ความจริงคนเก็บบริษาเงินจริงๆถ้าไม่ได้เจ็บใจแต่คนอื่นมาเจ็บใจก็สงสัยเหมือนกัน สมมติว่าท่านเอาเงินของท่านให้พวกนั่นกู้ไปเวลาวัดต้องการท่านอาจจะต้องเรียกเงินเขาทั้งคืนคนอ,อื่นไม่เจ็บใจก็เป็นเรื่องน่าเสียดายถอยเรียบจากวัดี่เลเปพ่าแค่ตลาดเป็นแผนนิดเดียวกว่าจะถึงก้าเที่ยงแล้วก็เดินทางลุยข้าไปในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีพอไปถึงเขต ตำบลบ้าน,นสุดบ้านสุดเพื่อไปกองดินก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำเภอบางประมาหลายท่านนั่งไปกับเรือด้วยท่านเป็นสายโตรวจก็เข้าไปเป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันแล้ไปช่วยทํางานด้วยญาติโยมพวกบริษัทเวลานั้นรูปหล่อหลวงพ่อปานไปด้วยทุกคนลงมาในเรือก็ต่างคนต่างร้องไห้ต่างคนต่างกลับส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ที่มายุมากๆร้องไห้ <c oughs> พี่ถึงว่าปานจอดแต่ละท่าก็ต้องใช้เวลานานๆานานท่านทำบุญกันบ้างไม่ทำบ้างไอ้เรื่องทำบุญไม่สำคัญแต่เขเรียกลูกเียกหลานโดยกายคุณงามความดีโลกปานให้ลูกหลานทราบต่อมาการที่มีตำรวจไปในเรือข่าวก็ไปถึงวัดบานุโคว่าเวลานี้เรือของวัดบานุโคที่ออกไปกาดเกตีคนว่าปานถูกจับตำรวจนั่งเต็มลง เวลานั้นท่านหลังสรรหลังสิกุลเป็นนอำเภอเสนาคณะกรรมการวัดอุทยกก็ไปถามท่านแต่ขบอคว่าไม่เป็นไรเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องไรเป็นเรื่องบอกปุลแล้วก็การเกียรติคุณกันถ้ามีเรื่องเขาต้องส่งมาที่นี่ื่องตามขาก็ถูกจับอาวุธปืน,นเือๆด้วยท่านบอกว่าเอาวุธปืนไม่เป็นไร ก็มีใครคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของเขารับมันก็หมดเรื่องกันไปแต่ความจริงการไปเท่านั้นปืนมีหลายกระบอกแต่ไม่ใช่ปืนข้าทางวัดเท่าลหร่ป,ป,ป,ปืนของคนนี้ไปกบเือเป็นปืนของตำรวจตำรวจบางคนมีทั้งปืนสั้นปืนยาวถ้าเขาไม่ได้จับเป็นนโกบายการวัดกับพรกพวกชุดหนึ่งไป ก็ไปถามตามความเป็นจริง mm. ก็บอกเรื่องไม่มีอะไรเลยเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาช่วยงานต่างหาไม่ใช่ว่าเขาจับเป็นว่าคุยกันไปคุยมาตอนเย็นก็มีในบุคคลที่นั้นกลมหนึ่งออกปากบ,บอกเงินมีมากไหมขอยืมสักห้าพันเพก็เลยบอกว่ามันจะมีมากอะไรที่ถ้าทำบุญมามก็กินไปหมดโดยมากไม่มีอะไรต้องเสียค่าน้ามัน เสียน้ำมันทั้งสองเครื่องเครื่องยนต์และเครื่องไฟฟ้าต้องเสียค่าแรงงานคนงานต้องเสียค่าเช่าเรือค่าเช่าเครื่องไฟฟ้าแล้วก็กินมันก็ไม่เหลือก็ก็ฟังแล้วก็เห็นใจแต่ความจริงเป็นเรื่องเขาไม่พอใจมาทราบทีหลังว่าคนออกปากข้อยืมเงินนี่ไม่พอใจแต่รีเทิรใครเลยก็ท่านตายไปหมดแล้ว ต่อมาก็เรือไปทีา่าอำเภอสามชุกก็มีท่านกรรมการีกคนหนึ่งบอกลูกชายไปว่าเงินมีมากไหมให้เขายืมสักแปดพันบาทจะไปซื้อเสาซื้อเสามาขายแต่วบอกว่าเงินเท่าที่เห็นนี่มันมันไม่ใช่งเงินเก็บมันต้องเป็นเงินจ่ายนอกจากจะจ่าย,ายกินจ่ายค่าเช่าเครื่องค่าเช่าเรือค่าพลงนาน ก็ยังซื้อของซื้อไม้ไปสร้างวัดเวลานี้ยังให้เขาไม่หมดเขาเห็นว่าพอมีรายได้เขาจะให้เชื่อจุดนี้อีกเขาก็ไม่ชอบใจแล้วต่อมามีบุคคลคนหนึ่งมาแนะนำบอกว่าเงินไรายได้ของวัดงานประจำปีหลังจากวัดเคยได้สองร้อยบาทปีแรกปรจัดงานที่นั่นน้ำท่วมจัด ได้กำไรสุดที่เก้าพันบาทต่อมาก็เป็นหมื่นสองพันบาทไม่ปีสองหมื่นเศษไม่ปีสามหมื่นเศษไม่ปีสี่หมื่นเศษจอทถึงเท่าหกหมื่นบาทเศษแต่ก็แต่ละครับเมื่องานเสร็จก็ชําระหนี้หมดทันทีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายที่จ่ายจริงๆไม่เก็บไปเลยหมดแล้วก็ชาระหนี้กับเจ้าหนี้นนนตา่าง เงินมันก็ไม่เหลือท่านบนนั้นคิดว่าเงินเหลือทีนี้บอกว่าเอาเงินอย่างนี้กันแล้วกันเงินงานวัดทั้งหมดเนี่ยผมจะให้เขากู้แล้วก็ดอกเบีย้ยจะส่งวัดตามกฎหมายส่วนที่เหลือเป็นเรื่องของผมก็กว่าทำอย่างนั้นไม่ได้เงนินญาติโยมพุทธบริษัทส่คาธรมบุญมาแล้วบอกเขาบอกว่าจะชะําระหนี้ก็ต้องชําระหนี้ให้เขา วัดเป็นนี้อยู่วัดก็ต้องชําระนี้ทําแบบนั้นไม่ได้นี่เล่าอย่างยอ่อรวมความมาปัจจัยเรื่องเงินเป็นปัจจัยคนหนึ่งคนหนึ่งคนกลุ่มหนึ่งโกรธมากนีโกรธมากก็ถึงว่าคิดอยากจะฆ่าคิดอยากจะไล่ <c oughs> แต่คนนี้กลุ่มหนึ่งก็มีความหวังดีคิดจะช่วย เกือบจะมีการต่อสู้เป็นหลายครั้งเกือบจะต้องประหาดประหารกันก็บอกอย่าทำอย่างนั้นเลยเขาก็พูดไปงั้นเขาด่ากข,ขานอกใปไปโกรธอะไรแต่ทั้งนี้ก็ต้องขอบใจคนอีกคนหนึ่งตายไปแล้วเหมือนกันคนชมแล,แล้วเรียกว่าพี่ชมใครๆครเขาเรียกพี่ชมเป็นนักเลพี่ชมนี่แหละเป็นคนให้ชีวิต ให้ความปลอดภัยอยู่มากและประกอบกับคนอื่นที่มีความหวังดีก็คือความจริงคนที่หวังดีจริงๆนะข่อนตำบลคนที่ประทุษร้ายจริงๆแนะไม่กี่คนทีนี้จะมาถามว่าทําไมจะมีการทอดทิ้งเรื่องนี้ก็มีความจําเป็นเพราะแต่ละตำบลย่อมมีคนที่มีอิทธิพลคนที่มีอิทธิพลที่มีอำนาจ สามารถจะบงการอะไรก็ได้มีอยู่คนหนึ <c oughs> ่งเมื่อพูดอะไรไปแล้วทุกคนต้องยับยั้งตามเขาแต่ามาก็ทราบว,ว่าเขาพูดนั้นเป็นคนยับยั้งคนก็ไม่ได้กโกรธเท่าไปเรื่องธรรมดานี่ไปเรื่องภายนอกนะแล้วก็ไว้เรื่องหนึ่งที่เรื่องอีะต้องเกิดแบบนั้นก็เป็นไปตามคําสั่ง ที่วันบวชวันแรกกูก็ปานเขาเรียกเข้าไปอบรมในตอนหลิกท่านบอกว่าถ้าอยู่ที่วัดนี้ถึงยี่สิบปีให้ออกจากวัดถ้าคุณไม่ออกจากวัดเจ้าดีไม่ได้เรื่องนี้น่าจะจริงว่าต้องต่อสู้กับอารมณ์อารมณ์ที่คนนี้มีใจไม่เสมอกันคนนี้มีกําลังใจไม่เสมอกันมีอย่างนั้นต้องแช่รมต่อสู้มันก็ยุ่ง แต่ก็ายามหักอารมณ์ขมใจตามระเบียบของพระจึง <c oughs> แปลว่าเมื่อถึงเกณฑ์ยี่สิบปียังมีเหตุอย่างนี้คือการป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัจจัยอันหนึ่งที่ความจริงเบื่องานประเภทนี้มากมีความต้องการอย่างเดียวคืออยากจะอยู่คนเดียวเรื่องการกินนั้นไม่สำคัญ หุงข้าวกินเป็นกับข้าวมีน้ำปลาหน่อยมีพิกหันนิดกินได้สบายๆอยากจะอยู่อย่างสงบสงับไม่มีกังวลก็อยู่วัดบังโคนนอกจากจะกังวลในวัดที่เขาสร้างนอกวัดมากซึ่งคนพวกนั้นเขาเห็นแต่เขาไม่ยอมรับทราบเพื่อลงความว่าด้วยกฎของกับมันนี้เป็นปันจจัยบันดาลอย่างหนึ่งให้คนทอดทิ้ง ก็เหมือนกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนที่จะมรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเป็นเหตุบรนดาให้ปัญญวคีคือสีทั้งห้าเปื่อนนายหนีไปป่ายสีปัทละพระฤาษวันมื่อมีความสงาดเกิดขึ้นองค์สมเด็จพระพุทธกวันยันได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ อาจจมาก็เหมือนกันถ้ามีคนประคับประคองอยู่คงทิ้งวัดมาไม่ได้ตามคําสั่งหลวงพ่อฝันนี่คนไม่พอในบางจุดก็บอกมีคนไล่ามานี่ไม่จริง <c oughs> ยังไม่มีใครเทาไล่ออกมาแล้วตั้งหลายปีตำแหน่งเจ้าวาดเขายังไม่จํำนายเลยเจ้าวาดองค์ปัจจุบันนี้ไปรักษาการอยู่ต้งหลายปี อาตมาก็ไม่ทราบมาทราบแล้วก็หาทางออกให้มันถูกต้องตามบทบัญญตัติของของรัฐญัติปกครองคณะสงฆ์แต่เมื่อว่าเรื่องนี้ก็ขอพูดสรุปสัน้นๆว่าเหตุมีอย่างนี้นะในวันหนึ่งเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้ารอยี่สิบเจ็ดคิดว่าเดือนพฤศจิกาันที่ห้าจะไปว่า พาคณะสิทธิ์ไปนมัสการหลวงพ่อปานที่วัดปานงโคก็เลยเดินทางไปรถสามสี่คันการเดินทางไปนี่จะไปสอบดูว,ว่าทางรถวิ่งใ,ใช้เวลาเท่าไหร่เวลาไปจริงเวลามันต้องเดินนานกว่านั้นเตรียมข้าวอาหารปลาข้าวปลาหันไปเสร็จแล้วก็ไม่ได้แจ้งให้ทางวัดทราบคือไม่อยากจะรบกวนขั้นเมื่อไปถึงแล้ว เป็นพอด,ดีที่หลังวัดพระเ่ก็เริ่มฉันกันมีเล่าหนึ่งม,น,มนีมนลไปฉันข้าบนโต๊ะไม่ต้องหรอกพรักผมมีอาหารไา่ฉันเดินดูวัดก็ชื่นใจมองดูลานวัดเห็นมันแคบไปก็สงสัยว่าตาเราไม่ดีทั่ไงเมื่อท่านเ,เจ้าว,วาดลงมาท่าก็บอกว่ามันแคบไปจริงเพราะต้องตะลิ่งมันพังไปสามวาเศษ เขิ่อนเก่าที่พ่อพ่อปานสร้างไว้พังท่านมาสร้างเคื่อนใหม <c oughs> น่นม่ไดาทำลูกกรงนาวัดลูกกรงนาวัดสวยสดจนงามอันนี้ตองเห็นความอุตสาหะอุิยะของท่านเต็มใจทําจริงๆแล้วก็มีความสามารถเป็นเบเศระวัดารงโคนี่ถ้าพูดตามสนถ้าเอาเงินทำบนมันก็เลี้ยงตัวไม่รอดเจาว่าต้องเก่งจรงจะสามารถทาเงินมาทําแบบนั้นได้ ในการทําแบบนั้นมันหนักก็ต้องจ้างเขารื้อแล้วก็จ้างทําเสียเงินสองชัน้น <c oughs> แต่ก็ทําได้น่าปลื้มใจดูบริเวณวัดก็เทพื้นเรียบก็ต้องใช้เงินมากคันไปดูทำด้านหลังวัดหลังวัดจริงๆในที่ลุ่มมากคนทางที่เดินไปกุดดังในความจริงมันทั้งวัวปานนั้นทำสะพานสูงก็มาประมาณเม็ดเศษ อาจะมาจำไม่ได้ว่าเมเ็เศษทั้งสองเม็ดอี่จำไม่ได้ต้องมีสะพานเดินที่ดูความลึกจริงๆก็ต้องไปดูที่กุด,ดังกุด,ด,งด,ดังน่าต่ำเป็นหลุมลงไปเท่าไหร่เห็นว่าพื้นจริงๆของวัดเป็นอย่างนั้นแต่เจ้าวาก็นำดินมาใส่แล้วสูงทั่วบริเวณหมดตอนนี้เป็นการทำบุญหลังพระแม่ แล้วทำบุญก้นวัดจะก้นตรุษะไหนทั้งนี้เพราะอะไรญาติโยนที่ไ่เคยผ่านไปก็คิดว่าวัดจะมีดินดอนขนาดนั้นก็เลยไม่ได้คิดว่าท่านจะว่าจะเนอยขนาดไหนนั่นหนักขนาดไหนแต่ความจริงๆแล้วการถมดินถึงแม้ว่าจะซื้อถูกก็ปริมาณมากเกือบทั่วบริเวณวัดไม่ใช่ของเล็กน้อยเลย ้าจะมาเดินไปโรอดชมความดีของท่านไม่ได้ต่อมามาดูพระโบสดุดพระโบสุดภายนอกซุ้มนี่สมัยก่อนทำไว้แค่เขียนสีแล้วก็หน้าบันด้านหลังด้านตะวันออก <c oughs> ก็ไม่ได้ทาสีเลยเป็นโปรเซเมนเฉยๆคราวนี้แปลวราวเต็ไมได้ยยับเป็นแก้วระทอง นั่นก็เป็นความสามารถขบรรดาเจา้าวาดปัจจุบันคือพระโคยาริกิจานิยศเจ้าวาดปัจจุบันครองความว่าเดินไปก็ชมความสามารถของท่านไปจุดหนึ่งก็ไปเห็นกระท่อมคือกุฏิทำด้วยคอนกรีต,ตทำด้วยคอนกรีตเป็นกระท่อมเล็กๆเ,เป็นที่จเจริญกรรมฐานก็ดีใจ ว่าวัดบาดมโคกำลังฟืฟ้นฟื้นความดีเดิมขึ้นมาด้่การทำอย่างนี้ญาติโยมพุทธบริษัทก็นจงอย่าคิดว่ามันทำง่ายนะเพราะพระทุกองค์ไม่มีเงินในกระเป๋าจะต้องอาศัยกำลังใจของบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทบางท่านก็คิดว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้นทำไมไม่ทำอย่างนี้ทุกคนอยากทำให้มันดีแสนดี แต่ด้วยว่าการทำนบรรดาญาโยงหลายต้องเอาส้ยเงินถ้าญาโยมไม่ศรัทธาเสร็จแล้วก็หมดท่ากันรวมกว่าการที่จะไปวัดบารังโคครั้งนี้ทั้งนี้เพราะว่าทุกๆปีที่เข้าพรรษามารถหลายปีแล้วท่านบาระงโควิทีหายกิจานุยุทธ์ท่านก็มาทำวัดมาสักการประจำปีทุกปีเห็นใจท่าน ความจริงก็คิดว่าร่างกายมันก็ทนไม่ไหวแก่แล้วก็ไม่อยากจะไปขไหนแต่เนื่องในความดีของท่านที่พระบาลีต่ัว่าปูชาและปฏิปูชาวันโกปฏิวันทัณผู้วไหว้ย่อมด้ไหวตอบผู้ชาด้วยแล้การบูชาตอบเมื่อท่านดีก็ควรจะไปแต่คิดว่าการไปก็ควรจะไปเป็นครั้งสุดท้าย ร่างกายไม่ไหวจริงกรางวามเมื่อไปถึงวัดแล้วก็เห็นคุณเจริญทรงพรเปร็นกรรมการวัดและคุณถวันเวียงวงังเป็นกรรมการวัดก็ดีใจเพราะคนสองคนนี้มีประวัติดีเด่นมาตลอดมาคุณเจริญทรงพรจบนักธรรมอีกคุณถวันเวียงวังเป็นอดีตครูประชาบาล ที่ว่าสองคนนี้รู้จิตใจรู้ความเป็นมาว่าแต่มาดีมากคือร่วมงาน,นมาตรวจงานท่านเป็นทั้งสองคนเป็นคนดีจริงๆเมื่อเห็นว่าสองคนเป็นกรรมการวัดก็ดีใจคิดว่านับตอนนิ้เป็นต้นไปอาจจะเป็นมานานแล้วกว็าตามคิดว่าวัดเจริญรุ่งเรืองแน่เพราะว่าคนที่ดีมีความรู้มีศีลธรรมมีเหตมีผล ก็มายุ่วร่วมในกองการกุศลของวัดวัดก็ต้องจเจริญทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามปกติในกหมายความเงินให้มาแบบไหนก็ต้องไปแบบนั้นก็ต้องถือว่าท่านเจ้าวาดคือพระครูอรยกิจารยศเป็นคนมีโชคดีที่ได้สองคนมาเป็นกรรมาการวัดนอกจากนั้นจะมีใครบ้างอาจจะมาก็ไม่ทราบเพราะวันนั้นเห็นสองคนเห็นบันดาญาโยมพุทธบริษัท ที่เคยรักเคยชอบอย่างพี่สระพี่แจวมาหาต่านก็บนอยากคิดถึงความเจืาอาตมาก็คิดถึงแต่ทุกคนทุต่างคนก็ตาก่ตางแก่สองพี่นี่แก่กว่าอาตมาอาตมาแก่ขนาดนี้ไปไหนไม่คือไหวสองพี่ยังหนักใหญ่ก็ต้องขอขอบใจที่ท่านอุตส่าห์มาเยี่ยมมาเยี่ยมท่านก็บอกว่าคิดถึงอยากจะไปเยี่ยมประโุจะมาได้ยังไง แก่มากแล้วแต่ทิ้งอะไรก็ดีก็ต้องขอบคุณคนดีทั้งนี้ก็มีข่าวมาเรื่อยว่าคนทางบรานโคคิดถึงได <c oughs> ้อยากจะมากันให้การออกจากบ้านก็เห็นใจ <c oughs> มันต้องใช้เงินใช้ทองอยากมาเดินทางไปชั่วคราวไปนิดเดียวรถสามคันก็สี่คันอ๋อรถจริงๆนะห้าคัน ถ้าคิดค่าใช้จ่ายจริงๆก็หมื่นบาทเศษๆนี่ระบรดาดาที่อาจูพระนเรัวไปทาไหนมันก็ต้องใช้เงินถึงว่าจะไม่ออกเองก็ตามคนอื่นออกก็ต้องใช้สตังนื้นกันกรรงความบาดหน้าน,นี้สําหรับเกษตรนี้ก็ขอยุติบัตเพียงเท่านี้เพราะสัญญาณบอกเวลาหมดแล้วข้อความสุขสวัสดิ์ที่พัฒนาบงคคลสมบูรณ์ปุลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้อ่านรับฟังสวัสดี